สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋า หากันมาแต่หาเห็ดเมื่อยเมื่อยล่างเห็ดแล้วแล้วอยู่บ้านยายรวย ออกมาทั้งพี่ก็สงสัยล่างเห็ดอีกอยู่ โพดโพเห็ดระเบิดเถิดเทิง เดี๋ยวนี้นะแม่น้องเมยไปหาเห็ดอีกแล้ว บุหัวรอบสามหรือรอบสี่ หมุยพายุอำมาลาก็ไปบ่
ไปเบิดมาหอดไปโต้เอ้ยบ่ทันได้นะ
รอบที่สาม
ทำ
ไปมาเมื่อซิเมื่อเช้านี่ก็กินข้าวกินข้าวแล้วเราก็ไปรอบสองรอบสองมาแล้วก็
น้องครับไปนำ
ไปรอบสาม ไผแม่น้องเมยอำมาลา
เดือนน้องครับ
รัน
สวรรค์
ทำ
น้องทำไผขึ้นเผากล้ามื้อนี้
โอ้ยไม่อยู่หัน
ส่วนคุณยายก็อยู่บ้านล้างเห็ด
โอ้เมื่อยโมโมโมไม่เหือไม่แห้งมื้อนี้ หนักหัวเดี๋ยวนี้
ดู ดูหน้าตาคุณยายพี่น้องซีดเซียวบ่ได้เข้าสวนเด้ นอนมื้อเช้านี่ก็จนเจ็ดโมงบ่มีก็บ่เห็น
จะนอน
เข้าไปตามในห้องก็ยังนอนอยู่
นอน
เมื่อยปกติตื่นมาเข้าสวน
ช่วงมืออะไรว่านี่เลยครับ มันเมื่อย
เบิ่งแหน่พี่น้อง
ได้สิค่ะ
โพดโพเห็ดปวก
ล่าง
เทกับเขาอยู่แล้ว
จะไล่ได้บ่
อ่าเห็ดปวกบ่มีล่างแล้วสะร้อยว่าให้เอาออกมาบ่ต้องเอาออกมาดอกอยู่พุ่นเขาก็เจ้าก็หามาอยู่
เมื่อเช้าบ่เห็น การที่อืดเทศ
บ่ได้อึดเห็ดนี่ มันคือน้อยแท้รุ่นนี่เหรอ
แล้วเอามา
โอ้ยไปเมื่อเช้าบ่เห็นเด่นเนี่ย
ก็เอาทันทีอะค่ะนี่เอออี
หัวเทียงเขา
อำมาลาอามาพี่น้องจ๋า
อีรุ่นน่ะได้หลายได้อีรุ่นน่ะช่อง
เอาเก็บแล้วก็เอา
อันนี้ดินมันบ่งามพี่น้องก็เลย
ไม่รู้
น้อยๆคลอเคแลแบบนี้ตัวที่บ่มีไปเอาก็สะร้อยน่ะขุดง่ายขึ้นมาน่ะมีแต่ดอกคาคืบคาคืบนี่
ไปหาทางไหนมัน
และป่านขางเฮือนเท่านั้น
ไปไป
ยายรวยก็ได้เต็มกระต้า
กองใดกัน
ผู้ใดไปก็ได้เต็มกระต้า ชูข่อยก็ได้บักหลายในห้างกระล่างแล้วเพื่อน
เออ
ออกมานายังมาเพาะเห็ดอยู่พี่น้องโพดโพปีนี่
เฮ็ดจะมากระโดด
เป็นปีเห็ดปวกอีหลีนี่
ฝนตกหลาเนาะ ที่ปวกก็ออกก็เลยลอย
ฝนตกดี เห็ดปวกเลยโพดโพ อย่าบอกนะยายรุ่นก็ล่างเห็ดอยู่นะ
โอ้ยได้หลายเด้อไปกับอีวัน
อ๋อ
เออยายรุ่นน่ะซองแม่ลูกก็เลยได้หลายในของอำมาลา
อืมบ่ได้ไปน้ำเขาหั่นแหละอยากไปน้ำเขาก็บ่ได้ไปได้ขาย
หามาแล้วฮอดบ่มีผู้ล่างพี่น้องหาไว้แล้วก็ไปหาเห็ดต่อ
มาแล้วก็สิเป็นลม
อืมสิเป็นลม
เออ
สิเป็นลมมันไปต่ออีก
ไป
หานะมันม่วนแต่ว่าล่างนี่ไม่มีใครอยากล่าง ยายรวยหาเมื่อมื้อเช้านี่ก็บ่ทันได้ล่างพากันไปต่ออีก
เออ
แต่ว่ายอมรับว่าเห็ดรอบนี้นะออกทุกที่ทุกแบบอันนั้นอีหลี
ลายน้องเนาะ
คันมันบ่หลายเนี่ยเข้าไปเนี่ยบ่ค่อยได้ดอกอันนี้นะผู้ใดไปก็ได้
ไปมื้อเช้าเพิ่นว่ากระช่องอยู่
ไปมื้อละสิบรอบก็ได้
ช่องแล้วมันบ่มีเช้านี่ดีก็ว่าไปช่อง
บ่ไปมื้อเช้าเนี่ยมันมีแต่ดอกบาน
มันมื้อเช้าแล้วไปตอนบ่ายมันพ้น
พอไปรอบสายๆเพราะว่า
เออมันพ้น
พ้อดอกจูม
มันพ้นบาดที่เช้านี่มันบ่พ้น
มื้อเช้ามีแต่คนได้ดอกบานเด้แต่ว่ารอบนี้ไปเบิ่งไผหาก็ได้แต่ดอกจูมมันพี่น้อง
เอาเห็นคลิปเบาตุ้ยมาส่งแล้วไปอีกเลยแล้วก็ไปน้ำเขา
ว่าทั้งพูดก็เก็บเห็ดหลายแล้วว่าซั่น
เห็นแต่เห็ดน้อยกำลังพุด
อันนี้ก็ยายบุญกับคุณยายรับล่างเห็ดพี่น้องจ๋าซุ่มไปหาก็ไปหาคุณยายบ่ไหวแล้ว
ว่า เหนื่อย
ล่างเห็ดจนว่าป่วยเมื่อวานนี่ก็ไปล่างเห็ดซอยสวรรค์
เหนื่อย
มื้อนี้นะเมื่อยว่าซั่นสิได้พาไปหาหมออีกแล้วล่ะ
บ่ได้กินของเขาได้ดิมื้อนี้นะ
อืมเมื่อยบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำ
ไอ้บุญไปต้มข้าวให้ยายบุญ
เอาคุณยายบ่อยากที่เห็ดนี่ฮะ
ไม่อยาก
แล้วบ่อยากแล้วแต่กี้นะของโปรดเพิ่นเมื่อก่อนน่ะที่มันหายากบ่มีซื้อมาให้กินประจำเนาะโลละสี่ร้อยห้าร้อยก็ซื้อซุมื้อนี้พี่น้องราคาเห็ดก็ตกแล้วมันเห็ดหลายอันนี้เขาเจ้าก็เลาะขายแซวๆอยู่เด้
ใช้ใครก็ได้นะ
ผู้ใดก็ได้มันน่ะเห็ดนะ
คันว่าแม่แพงบูบโกมาเหมือนอยากมาเอาเฮ็ดนี่
อืม
คันแม่
เฝ้าก้าพี่น้องจ๋าตะกร้ายายรุ่นก็ยาวแล้วพุ่น
ตัวดำ
ก้าก็ยาวไว้ไว
เนี่ย
เขียวเบิดแล้ว
มีแต่ดำดอกเวิ้งเนาะ
บุญก้ากินข้าวเอิ้นใกล้กินข้าวบุญอยู่พุ่น
ปางสินั่นแหละอะไรเลย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยายรุ่นพี่น้องสองเฒ่าสงสัยล้างเห็ดจนบ่ได้ไปหาน้ำเขาบ่มีคนล้างเห็ดกลัวสิล้างแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นสองเฒ่าเพิ่นพากันล้างเห็ดโพดโพแท้ยายรุ่นนึกว่าไปฮอดป่าได้แล้วยังพากันมาล้างเห็ดอยู่นี่เต
ห่วยไปแล้วก็เอามาใหม่อีกเนาะ
ไปเก็บอยู่ไสอีกคะนี่มื้อเช้านี่คือได้แต่ดอกบานใช่นะ
เก็บหน้าเฮานี่แหละ ไปที่หน้าเฮานี่แหละลงไปแล้วก็เก็บ
มื้อเช้านี่ยายรุ่นน่ะเพิ่นไปหาเห็ดเพาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก
ยาแล้วมันเฒ่าแล้วบัดนี้พ่อ
สิไปหาเห็ดปวก
เออ
เขาว่าเดี๋ยวนี้แห้งกำลังออกหลายหุ่น
อืม
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเห็ดปวกก็บ่แม่นดอกน้อยๆเลยอันนี้สิไว้เฮ็ดหยังปิ้งบ่
จุ่มพญาอยู่มื้อเช้านี่ เออ
เพิ่นสิปิ้งแจ่วพี่น้องจ๋านี่มื้อเช้านี่ก็ผัดเห็ดแจ่วเห็ดแกงเห็ด
มื้อแลงก็อันไหนอีกเฮ็ดเด้
เบิ่งแน่นี่อันนี้ล้างจักน้ำแล้วนี่
พอแล้วแต่สองนะ
พอแล้วบ่ล้างแล้วก็นึ่งไว้พี่น้องบ่ได้ซ้อเอาไว้กินยามดำนาพุ่นเหรอออกซุมื้อก็สิไปหาซุมื้อ
ดำหน้ากับทั้งกินทั้งหนึ่งทั้งแกงโลด
อืมโพดโพระเบิดเถิดเทิง
ปีนี้เฮ็ดได้เลยเนาะ
อยู่ไสแน่เฮ็ดออกคือบ้านบ่มีพี่น้อง
ปีแรกนี่แกงก็บ่อยากพอไปนะเทื่อละดอกสองดอก
บรรยากาศแบบนี้นะบ่เห็นมาหลายปีเด้อบ่แม่นสามปีสี่ปีแล้วบ่แต่เก่าเฮ็ดก็บ่ได้ออกปานนี้
คน คันสิว่าฝนตกอีเฮ็ดออกเนาะ
หากันเล็กๆน้อยๆปีนี้โพดโพ
พอดีทุกปี
บ่มีไผไปแล้วว่าบ่ได้เนาะ
นอกจากผู้
ไผไปก็อืมได้หลายสวรรค์น่ะไปหาอีกแล้ว
คันเฮ็ดก็ลองก็แหล่งก็แห้ง
บ่ได้อยู่บ่ได้กินเนาะ
ไปรอบสามอีกเลยซุมนะ
บ่ได้พักอะเด้พี่น้องมื้อเช้านี่หามาแล้วก็ล้างกว่าสิแล้วล้างแล้วแกงแกงแล้วกินข้าวแล้วก็ไปต่อไปมาแล้วก็ยังบ่ทันได้ล้างซ้ำนี่มาปาไว้แล้วก็ไปอีกแล้วซุมผู้อยู่บ้านแล้วก็ล้างอันนั้นก็คุณยายกับยายบุญล้างอ่า
เฮ็ดก็เฮ็ดง่าย
บ่ยากยายรุ่นเขาเจ้าบ่อยากล้าง
บ่ตู้
ข้อยสิแนะนำขายไปโลด
ตู้ข่อยก็มี
อืม
บัดแล้วบัดอยากนำหมู่
อืม
แต่บ่มีไผขายเด้พี่น้องในบ้านนี่
ได้หลายปานใดก็เอาไว้
มีแต่สิซื้อเพิ่มหามาได้หลายปานใดก็เก็บไว้นึ่งใส่ตู้ไว้
มันแซ่บคือเก่าเฮ้ยเห็ดปวกหาเอาไว้เฮิงก็มันจุ่มแบบนี้นะ
เนาะมันบ่แม่นเห็ดปวกบานเห็ดปวกบานนี่มันสิหยาบเฮาเอาไว้ดน
หยาบ บ่เป็นตากิน
อันนี้เห็ดปวกแบบพอดีเลยเงืดมื้อเช้านี่พากันไปหาพัดมีแต่คนได้ดอกบาน
บัดไปช่วยๆเพราะมีแต่จุ่ม
เนาะ บัดไปรอบนี้มีแต่จูมคือสิแม่นไปเช้าแล้วแบบ
มันบ่เห็นมัน
บ่เห็นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างก็ฟ้าว
มันช่วงกันได้มันหลายคน
เออ หลายคนแล้วก็เลาะรวดๆไปโลดไปซ้ายแล้วคนก็คือจะบ่ค่อยหลายเนาะข้อยก็ไปเก็บกับสาวร้อยก็เกือบเต็มกระตามีแต่จูมเด้มาล้างก็เกือบตายกว่าสิแล้วสองชั่วโมงก็บ่แล้วดีแต่ของยายรวยหามาน่ะเพิ่นก็เลยเออบ่ได้ล้างล้างหน่อยเดียวแล้วเพิ่นว่าเออพอดีมีคนสิซื้อแล้วก็เลยเก็บไว้ให้เขาเดี๋ยวรอเดี๋ยวถ้ารุ่นเขาแม่น้องเหมยมานำหลังเนาะ
รอบสามเนาะรุ่นรถสาม
อืม อันนี้ก็เขาชวนไปงานบุญบั้งไฟ ก็บ่ได้ไปเด้อเขาเจ้า เข้าตะป่าหาเห็ด ตื่นมาหนายังบ่ได้ล้างจนบ่ายสามบ่ายสี่
อืม
สามโมงแล้วเด้นี่
นี่เขาจูดแล้วบ่เนี่ยเนาะ
แล้ว อยู่กับเพื่อที่ได้บ้างหนึ่งเฮ้ย
มื้อนี้มีงานบุญบั้งไฟ แต่ทางนี้พากันล้างเห็ดเฉย
บทนบทมงไพ่แหละ
เนาะ แต่ว่าเขาเลาะหาขายเห็ดอยู่ แถวบ้านดูเขามาขาย ถุงละร้อยบาท
คือว่าเจโทนเจนะเนาะหลงเช้า
บางคนก็อยากได้ไปให้ลูกให้ผากลูกผากเต้าเขาก็ซื้อ
เขาฝากลงเทพพุ่น
อืม
เขาขายโลละสองร้อยเนาะ
อื่นใช้เรืออยู่ร้อยเดียว
หนึ่งพัน
ขนาดดอกจูมในขั้นบาทเนี่ย ส่วนใหญ่บ่ค่อยมีไปซื้อดอกดอกบานมัน ขูดแล้วก็มาล้างสองน้ำสามน้ำพุ่น อันมาเมื่อยตอนล้างนี่แหละ ตอนหานี่ก็บ่เท่าไหร่
ตอนหามันเก็บง่าย
ตอนหาน้ำมวนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันซุ้มมันไปหารอบสามพี่น้อง เพิ่นไปสี่คนพุ่นเด้
ขูดก็ได้ให้เปื่อยเลย เปื่อยไหม
แม่น้องเมยน้องธรรมอำมาลาสาววัน เดี๋ยวรอดู
สามกระตา
บะในสายเหตุนั่น
เบิ่งของไผก่อนนี่ของเฮา
โอ้ยอันสมผู้โลภมาก ได้ยินเขาว่าอยู่หันได้อยู่นี่ได้ก็
ไปมาสามรอบนี่แล้ว
แหกตาไปน้ำเขา นี่บ่เฮ็ดปวก
แม่นจ้า
ไปไก่นะมันก่ายเฮ็ดสิบอกให้
โอ้ยว่าทางนั้นกำลัง
ไปหาแถวบ้านนี่
แถวบ้านนี่ไปมาแล้วได้ตาหนึงเลยก็รอบสามอันนี้นั่น
ไปรอบสาม
บ่มีอุตส่าห์พาพี่น้องถ่าเบิ่ง เออยายรุ่นไหนบ่ทันล่างแล้วอยู่
โอ้
คุณยายน่ะนอนเองแรงอยู่พุ่นนั่น
เอาเฮ็ดอันตาเจ้า
ยายเรา
พาคุณยายไปหาหมอแล้วเราเมื่อยแฮง
อ้าวไป
หาหมอเดี๋ยวนี้
สิพาคุณยายไปหาหมออีกแล้วพี่น้อง เราเมื่อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วนอนเองแรงพูนอยู่อันกกโบกพุ่นนะเนาะ เราเมื่อยแล้วว่า ไปหาหมอมาเพราะว่าเข้าแต่สวน นอนอยู่พุ่น ลูกยายเขาสิพาไปหาหมอ
โอ้
เร็วบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
ลูกอายุ
เฮ็ดปวกก็บ่อยากแล้ว
แม่นจะเมาเห็ดบ่แม่
เพราะว่าจะแกงเฮ็ดให้กินแกงเฮ็ดให้กิน
อ๋อเราบ่อนเราเมื่อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออโตแล้วหุ่มๆเลยเนี่ยโตอุ่นๆ
เราเป็นไข้วะเนี่ย
นักอันนี้ลูกเลยจะล้มจะวิ่ง
มันวิ่งหัว
นั่นแหละอย่าย่างหรือเบิ่งย่างก็บ่ไหวแล้วนั่นยายบุญเอาข้าวมาให้กิน
สมมุติต้มข้าวมา
ข้าวต้มก็ต้มแท้ต้มว่าบ่ได้มีอิหยัง
บ่ได้กินข้าวเลยแบบนี้
เจ็ดเกลือเอาเลย
ไม่อยาก
ต้มข้าวยายบุญว่าใส่ตะเกีย
มาพี่
ดึงแล้วลูกละวัน
โอ้
เอามาลาเจ้าสวดแล้วเนี่ยเจ้าอยู่เราอยู่ทางหลังเออ
แล้วปวดหัวแล้วว่า
เสือเสือ
ลูกเลยมิ่งไปลูก
ล้างมือจะคือ
มิ่งอะไรอย่าไปหาย่างชกๆแซกๆ
หาจะเป็นหยัง
เขาจะล้ม
ปาด
สิได้พาไปหาหมออีกแล้วพี่น้องให้แม่น้องเมยพาไปข้าวก็บ่อยากแล้วว่ะยายบุญต้มข้าวใส่เกลือไม่สด
พวกนี้ก็เป็นบ้าเองเบิด
ขี้เขา
เร็วๆมันสิค่ำคันค่ำผัดอันนั้นอีกมืดสี่โมงแล้วนี่
มีของนั่นดอกมีดในกระต่ายอีแม่มีไป
กับหยังก็บ่อยากแล้วว่ะแกงเห็ดปวกเห็ดเพาะก็บ่อยาก
เฮ็ดล่างนะ เฮ็ดเขาหนึ่งไว้แหละ
จักน้ำยายบุญ
ละแจ้งนะ
ยายรุ่นน่ะบ่ทันล้างแล้วอยู่ดีแต่ซุ่มนี่ไปหามาบ่ได้ซะแล้วก็สิพากันมานั่งล้างเห็ดอยู่เบิดมื้อ
ครึ่งกระตามีแต่จุ่มของสุฮอคันแม่นมันบานนะคือได้เป็นหาบ
ชูข่อยเฮือนคันดะบานก็ได้สิได้หาม
อะ
มันกำลังจุ
จุ่มแบบโอ้ยกำลังพ่นดินมาเมื่อคืนพ่นแก้ว
เอาตอนเช้าอยู่พุ่นเฮือนผู้ใดไปหาก็ได้แต่ดอกบาน
เอา
พอช่วยมาไผไปเพราะว่า
มันพ่น
ได้แต่ดอกจุ่ม
มันพ่นขึ้นมา
เขานำไปซองรอบเพื่อนทางนี้ฮะก็มาแต่หาเห็ดพี่น้องบ่ได้
รอบสาม
ไปไก่ไปไกลเห็ดพุ่นไปทางบ้านเจตุ้ยตุ้ยพุ่นอิหยังคือไปทางพุ่นเขาว่าได้บ่
นางตุยนะหาเพชรเมื่อ
เรานั้นได้ สำกระซามันบักใหญ่ๆนะเต็มแล้วก็อยู่ทางนอกอีกแต่ตัวได้ตัวยาได้หลายเลย
มันพอเอาไว้เนาะ
ดอกบานมันเข้าไปเมื่อเช้า
บานกับกุบเกี่ยวแล้วก็มีจูมนะ
แถวนี้ก็มีนี่ไปเลาะโลดเขายายรวยบ่แม่นสิไปรอบค่ำอีกบ่เขาไปสามรอบแล้ว
แห้งย่าง
ไปโลดสิอาบน้ำนอนแล้วทางนี้ตี
ตั้งแต่บ่ได้พักพี่น้องอย่าว่าตั้งแต่ตื่นนอนมายังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ปานนี้นะจน
โยนโทรศัพท์
เต้ตีสี่
ค่ำ
ให้เขาหน่อย
เต้ตีสี่ห้าจนค่ำ
เฮากับเจ้าเราไปน้ำกันต้องรอ
หน้ายังบ่ทันล้าง
โอ้ยมีแห้งย่าง
อืมอันนี้ได้บ่ได้ล้างเลย
หน้าก็ไม่ได้ฟันก็ไม่ได้แปรง
ข้าวเพลนก็บ่ได้กินกินข้าวเช้ารอบเดียวเฮ้ยตอนนั้น
บ้าไปหาเห็ดหามาแล้วก็ยังบ่ทันล้างไปต่ออีกแต่ว่ารอบนี้นะรอบสามนี่เพิ่นบ่ได้
โอ้ยบ่ได้เห็นกับเมื่อย่างกับพ่ออยากรถ บ่มีกำลังใจ
บริจาคบริจี
มีแต่กำลังสิตาย
เฮ็ดมาเลยนะ
กินยาย
แต่บ่แม่
จึงไปใส่เสื้อผ้าเขาสิพาไปหาหมอ
เรื่องนะ
ไปไปฉีดยาหรือว่าจะไปใส่น้ำเกลืออีกรอบ เขาบอกให้พักผ่อนเยอะๆ จะได้มีแรง
ไปไปมาจะเข้าไปร่วมเขาเขาย้อนบ้านเขาเขาอยู่
แม่นบอยายรุ่นว่าเห็นเขาไปดึงหญ้าอยู่
เอาตอนเสาร์นะเขาสวน
ไป เอาไปเก็บมาปีทำมาแล้ว ไปพุ่นเฮ็ด
บ่มี เขาเก็บเบิดไปแม่จะให้เขาเก็บ
ไปก่ายเฮ็ดลองไปแถวนี้เบิ่ง
เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้มันนำลงมาน่ะ เยมา บ่หยอกเราอยากซื้อเฮ็ดบ่จัง
เอาลูกชายเรามาเด้
นำ เอาหอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
เอออยากซื้อเฮ็ดให้
มาอย่าง
บ่าวโกซื้อเฮ็ดให้ลูกชาย
ลูกชาย
มาหลินนี่
เข้ามาพักผ่อน
มาพักผ่อน
อ๋อ
หยุดเด้ข้างหลังบ่
เอามาลาปะ
บ่บ่
พาคุณยายไปหาหมอเร็ว
เจอมันนั่งเล่น
อยากบอก
ๆมัน
โกยสาย
มันค่ำแล้ว
อยู่เฮือนพุ่นเลยเนาะ
โทรโทรโทร
มันนั่งเล่นนี่นะ
มันยังมาอยู่
มา
ไปเอาป่าไปแลกเฮ็ดเขาเข้ามาได้
โอ้ยโบแลกก็ให้กินแน่
บ่ได้จักดอกรอบนี้นั่น
บ้านย่านบริกินบ่
หมอ
กินแล้วแหละ
เออเฮ็ดผลคืองามเฮ็ดผล
ไปหาตูดดีกว่ามือแรงไปกินข้าวเฮือนแล้วเนาะ
มีน้องป่ากินกับป่าคือเก่าเลยกินกันนี่
ข้าเจ้าสิไปกินก็เอาเฮ็ดเจ้าแล้วไปแกงมาสิยายมา
เออ
บอบอให้ตูดเนาะ
โทษกับโทษกินอีหยังของในนี้ของไปหาเห็ด
ตูดกินปลาแล้วเนาะ
บ่มีเก่งใช่ปะ
โอ้ย
ก็เฮ็ดอัน มื้อเช้านี่แหละก็เอามาแล้วก็ โทรมาเพราะว่าให้
ลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นมาพี่น้องจ๋า
อันไม่เชิญถามเพิ่นว่ามาอีหยังว่ามากินเห็ดเพิ่นมันว่า
อันนี้ที่คอยไปเอามาเนี่ยที่เรื่องเนี่ยล่างทางก็แล้ว
อืมแม่
มีจะจุ่มนั่นนี่พี่เอ้ย
ไอ้หลอกเขาเนาะ มันเป็นน้ำ
ก็อยู่นะสิได้ เฮาเข้าไปนะคือว่า บ่เห็นมื้อเช้านี่เฮาเข้าไป
โอ้ยเจ้าอย่าเว่านะมันบ่เห็น
ของไผของมันอยู่เนาะ
มันบ่แม่นของเจ้า
ที่ไปเลย
ย่างก็บ่ไหวบ่แล้วเข้าสวน
อยากเข้าหัวนี่นอนบ่มื้อ
บ้าน
นี่ไปมื้อนี้นอนเบิดมื้อพี่น้อง สิพาไปหาหมออีกแล้ว ฝนตกมาหญ้าแห้งก็เขียวยาย <laughs> ซับหญ้าจนเป็นวิน <laughs>
เนี่ยจะสิลงแห้ง
เกิบก็บ่ใส่
ใช่ง่วงดอก
มื้อนี้จนตาตูบตาโปพี่น้องมื้อตาก็บ่ขึ้นปวดหัววิ่งหัวว่าซั่น
มัน
เดี๋ยวล้มยาย
บ่
อืม
เห็นดอก
อืม หันมาดูหน้านะ เบิ่งในตาตูบตาบวม ปวดหัวนอนเบิดมื้อ
มันหนัก
เอาไป
ลูกเราอยากวิ่งอยากยัง
คันใส่น้ำเกลือแล้วมาบ้านเด้อ ไปแล้วท่านผู้ชม พาคุณยายไปหาหมอ นอนเบิดมื้อ